อ่าสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมสมเด็จนางพญาเรือนแก้ว วัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ อ่าชื่อรุ่นก็คือธงชัยจอมราชันนะครับ เป็นสมเด็จนางพญา ในซุ้มเรือนแก้ว นะครับลอยองค์รุ่นแรกเลยนะครับ ที่มีการจัดสร้างแบบลอยองค์นะครับ สมเด็จนางพญา อ่า นี่นะครับจะเป็นกล่องนะครับ ประวัติศาสตร์ธงชัยจอมราชันนะครับ อ่า นี่เป็นกล่องนะครับ เดี๋ยวก่อนไปชมองค์พระเดี๋ยวขอเล่าประวัติการจัดสร้างนิดหนึ่งนะครับ สมเด็จนางพญาเรือนแก้วจัดสร้างทั้งหมด แปด เนื้อนะครับ หนึ่ง เนื้อทองคำสร้างตามจองไม่เกิน หนึ่งร้อยแปด องค์ สอง เนื้อนาค สร้างตามจองไม่เกิน หนึ่งร้อยแปด องค์ สาม เนื้อเงินสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ สี่ เนื้อตะกั่วนำเลิกสร้าง สองร้อยห้าสิบหก องค์ ห้า เนื้อนวโลหะดินไทยสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม องค์ หก เนื้อทองผสมสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เจ็ด เนื้อชนวนพระประธานสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ แปด เนื้อทองแดง สร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เกจิที่ร่วมปลุกเสก นะครับ จะมีสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี หรือสมเด็จธงชัยนะครับ อ่า แล้วก็ พระรัตนโมลี หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี หลวงพ่อหวันวัดคลองคูณ พระโสพล พัฒนคุณ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ พระครูสุจิตธรรมวิมล พระภาวนาธรรมพิรักษ์นะครับ อ่า พระเกจิที่ร่วมปลุกเสกนะครับ อ่า เดี๋ยวมาชม องค์พระสมเด็จนางพญาเรือนแก้วกันนะครับ อ่า พุทธลักษณะนี่นะครับ จะเป็น องค์สมเด็จนางพญาอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า สวยคมชัดนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกที่มีการสร้างแบบลอยองค์นะครับ สมเด็จนางพญานะครับ อ่า นะครับ นี่นะครับ อยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับ อ่า มองผิวเผินอาจจะดูเหมือน พระพุทธชินราชนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ อ่า องค์นี้เป็นสมเด็จ นางพญาในซุ้มเรือนแก้วนะครับ นี่ต่อโค้ด นี่นะครับ ต่อโค้ดชอช้างยอหญิงนะครับ อ่า รันนัมเบอร์ห้าแปด ห้าศูนย์นะครับ องค์นี้ เป็นเนื้อทองแดง อ่านี่นะครับ ผิวสวยนะครับ ผิวตึง รายละเอียดเหรียญคมชัดนะครับ รายละเอียดองค์พระ อ่าก็เป็นการจัดสร้างแบบลอยองค์นะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ วัดนางพญา จังหวัดพิษณุโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อ่า นี่นะครับ ความคมชัดนะครับ อ่าครับ สวยงามนะครับ อ่า โค้ด run number ถูกต้องชัดเจนนะครับ นี่นะครับ มาพร้อมกล่อง อ่า ก็เอามาให้ชมกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่ดีต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ